ทำไมคำศัพท์เดินป่ามันช่างดูสับสน บางครั้งก็ใช้คำว่า hiking บางครั้งก็ใช้คำว่า trekking และสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไร วันนี้ The Standard Pop จะมา crack ให้ฟังครับ ไปเดินป่า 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 ช่วงนี้นะครับหมู่นักเดินทางรุ่นใหม่เนาะเขาก็ชอบหากิจกรรมแบบว่าออกไปข้างนอกไปเที่ยวป่าไปแบบกิจกรรม adventure เนี่ยกันมากขึ้นนะเพราะว่ากิจกรรมเดิมๆก็คงน่าเบื่อแล้วนะทุกวันนี้ก็จะมีอะไรฮิตๆพาย SUP board เล่น surf ไป camping ไปเดิน trail และที่สำคัญเนี่ยไอ้ข้อหลังเนี่ยไอ้การเดิน trail เนี่ยเขามี2คำอะที่เป็นคำฮิตๆเลยที่ทุกคนน่าจะยังสงสัยงุนงงกันนั่นคือคำว่า hiking กับคำว่า trekking ทีนี้สองคำนี้แตกต่างกันอย่างไร คือเราอยากจะบอกว่ามันอะแตกต่างกันนะ แต่มันก็เหมือนกันบ้าง แต่มันก็แตกต่างกัน แต่มันก็เหมือนกันแหละ แต่มันก็แตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังฮะ เรามาดูนิยามของคำว่า hiking กับคำว่า trekking ก่อนนะฮะพจนานุกรมภาษาอังกฤษนะฮะ Oxford ได้บอกไว้ว่า 2 คำนี้มีความหมายอย่างนี้นะฮะคำว่า hiking เนี่ยหมายถึงกิจกรรมการเดินป่าระยะไกลในประเทศเพื่อความเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลิน keyword keyword ในขณะที่ trekking นะฮะมีความหมายว่าการเดินทางไกลหรือยากลำบากด้วยการเดินเท้า keyword คือการเดินเท้าเรา hiking ไม่ต้องเดินเหรอ เฮ้ยยังงงอยู่เลย งงงงงงซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาแบ่งแยกกันว่า 2 อย่างนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มจากคำว่า hiking นะฮะ เมื่อกี้เราบอก keyword ไว้ว่าความเพลิดเพลินเนาะ คือการ hiking เนี่ยเป็นการเดินป่านะฮะบนเส้นทางที่ถูกจัดไว้แล้ว หมายความว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานหรืออาจจะมีนักสำรวจเนี่ยได้มีการสำรวจเส้นทางไว้ก่อนแล้ว ซึ่งเส้นทางนี้ฮะจะไม่สมบุกสมบันมากนะฮะ อาจจะเดินใช้เวลาสักครึ่งวัน หรือบางทีก็อาจจะมีการค้างคืนด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยเป้าประสงค์ของการ hiking เนี่ยมันคือการเดินสำรวจธรรมชาตินะครับผม ส่วนคำว่า trekking นะฮะอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไปว่า keyword คือการเดินเท้า อาจจะบนเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หรืออาจจะมีการออกนอกเส้นทางนะครับ ซึ่งเป้าประสงค์ของการ trekking คือการเดินเท้าเพื่อสำรวจธรรมชาติที่แท้จริง เพราะว่ามันจะมีการเดินไประยะทางไกลมาก มีการค้างอ้างแรม เพราะฉะนั้นการ trekking เนี่ยเลยจะต้องมีการเตรียม camping เตรียมเต็นท์อาหารยารักษาโรคอะไรมากมาย เพื่อการเดินทางไกล เพื่อความ clear cut ตัดจบ เราจะมาบอก 5 ข้อแตกต่างระหว่าง Hiking กับ Trekking ให้คุณได้เห็นอย่างชัดเจน คือถ้าเป็นการ hiking เนี่ยเขาก็จะเดินกันเบาๆ ไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จนึกออกปะหรือถ้ามีการค้างคืนก็จะเป็นการแบบค้างแบบ1คืน2คืนอะไรเงี้ยเพื่อหาประสบการณ์แบบว่าชิลๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นการ trekking เนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยนะ2วันหรือมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่าระยะทางการเดินของพวกเขาเนี่ยมันใช้เวลาตั้งแต่แบบ10กิโลอ่ะไปจนถึงเป็นพันๆกิโลก็มีเพราะฉะนั้นก็จะมีการนอนค้างอ้างแรมต่างๆระยะเวลาก็จะยาวนานกว่ามากๆเลย อย่างที่บอกไปตอนต้นเนาะว่ามันจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวสรุปสั้นๆให้ฟัง Hiking นะฮะจะเดินบนเส้นทางที่ถูกเตรียมไว้โดยเจ้าหน้าที่ หรือว่ามีการสำรวจเส้นทางไว้แล้ว แต่ถ้าเป็นการ Trekking เนี่ยก็คืออาจจะมีการเดินบนเส้นทางที่กำหนดไว้แล้วบ้างส่วนหนึ่ง แต่มีการสามารถออกนอกเส้นทางได้เพื่อสำรวจธรรมชาติครับ คือถ้าเป็นการ hiking เนี่ยคุณจะเดินกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ แต่ว่าส่วนใหญ่และการ hiking อ่ะเขาจะกลับมานอนที่เดิมนะ ซึ่งที่ตรงนั้นอาจจะเป็นแคมป์เป็นบ้านพัก เป็นแบบบ้านอุทยานอะไรเงี้ย อันเนี้ยคือการ hiking แต่ถ้าเป็นการ trekking นะฮะ มันคือการค่ำไหนนอนนั่น ก็คือเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้มืดแล้วนอนตรงนี้ เดินต่อ มืดแล้วนอนตรงนี้ จนกว่าจะถึงปลายทางครับ คือถ้าเป็นการ hiking เนี่ยคุณก็อาจจะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเนาะอาจจะมีแค่กระเป๋าน้ำอาหารเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า trekking คุณต้องเตรียมทุกอย่างไป อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นอนถุงนอนเปนอน เข็มทิศยารักษาโรคไม้ค้ำยัน คือต้องเตรียมพร้อมมากๆสำหรับเส้นทางที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้นึกออกปะ ข้อสุดท้ายครับคือเรื่องของการเตรียมความพร้อม คือจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น trekking หรือ hiking อ่ะคุณต้องเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับร่างกายของคุณนะฮะต้องดูขีดจำกัดตัวเองด้วยอะไรเงี้ยสมมติเป็น hiking สั้นๆ คุณก็ต้องเลือกละ2โล3โล4โล5โลอะไรอย่างงี้อาจจะเหนื่อยแล้ว แต่ถ้าเป็นการ trekking ที่เส้นทางมันยาวไกลมากๆเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการเตรียมความพร้อมร่างกายแต่ต้น ออกกำลังกาย ศึกษาเส้นทาง แต่ที่สำคัญนะฮะ ไม่ว่าจะ hiking หรือ trekking คุณจะต้องดูสภาพร่างกายของคุณให้พร้อมนะฮะ นอกจากนี้นะฮะเขายังมีอีกหนึ่งศาสตร์นะฮะที่เราจะต้องพูดถึง มันเป็นการที่คล้ายๆกับการ trekking เนาะมันต้องแบกอุปกรณ์อะไร แต่มันต้องบวกกับทักษะของการปีนเขาเข้าไปด้วยนะฮะ สิ่งนั้นเรียกว่า mountaineering นะฮะ ซึ่งสิ่งนี้จะต้องรวมไปกับการทักษะของการปีนภูเขาหินภูเขาน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ ลองนึกดูว่าสิ่งไหนเรียกว่า mountaineering ฮะ ถูกต้อง การพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้วก็น่าจะพอเข้าใจความแตกต่างระหว่าง 2 คำนี้นะครับ ก็คือคำว่า hiking กับคำว่า trekking คือต่อให้มันจะเดินป่าเหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนึกออกปะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนพึงระวังไว้นะฮะนั่นก็คือการดูแลร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินนะครับ รวมไปถึงให้ทุกคนนะพึงระวังเนาะเขาเรียกว่าอะไรดูขีดจำกัดของตัวเองเนาะว่าแบบแค่ไหนที่เราพอแค่ไหนที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ยและที่สำคัญนะครับถ้าหากว่าใคร มีที่เดินป่าเก๋ๆชิคๆเหมาะสำหรับหลายๆคนหรือน่าสนใจอะไรเงี้ยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวไปตามอ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ของ The Standard Pop ด้วยนะครับจำไว้นะคะ ทุกๆวินาทีในป่าเนี่ยมันคือชีวิตและทรัพย์สินของคุณก็ต้องระมัดระวังเนาะ ไปละหมดเวลาแล้ววันนี้
ไปเดินป่า
ไม่ไปค่ะไปเดินห้างค่ะ <laughs> ไปทำไมให้เหนื่อยร้อนก็ร้อนคือเดินป่าเดียวที่จะเดินคือเดินป่าน้ำแข็ง หายใจไม่ทันอีก <laughs> ตกลงไปไหนได้บ้างเอางี้อยู่บ้านเฉยๆดีกว่าหรือไงดีอ๋อดู crack ไง The Standard Pop